ที่ศูนย์อนามัยที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี จัดมหกรรมขับเคลื่อนการสร้างความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมรณรงค์เอ็นดูอนามัย เขตสุขภาพที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม โรงแรมแกรนด์สุนีโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองอุบลราชธานีฮะ ดร.นายแพทย์ปองพล วรปานิ รองอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการมหกรรมขับเคลื่อนการสร้างความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม พลังแห่งการรู้สู่สุขภาวะที่ดี และกิจกรรมรณรงค์เอ็นดูอนามัยกำลังดีกินดียิ้มสดใสเข้าใจเพศวิถี เขตสุขภาพที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2567 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ด้านสุขภาพและสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ โดยมุ่งเน้นให้เข้าถึงข้อมูลสุขภาพ มีความเข้าใจ สามารถประเมินและตัดสินเพื่อดูแลสุขภาพตนเองและคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้โรคติดต่อไม่เรื้อรังลดลง อายุยืนขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยลดความเหลื่อมล้ำและลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ตลอดจนลดการสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมการบรรยายให้ความรู้ทางวิชาการ และการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับแนวคิดเอ็นดูอนามัย
โดยรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับกล่าวถึงกิจกรรมการรณรงค์เอ็นดูอนามัยกำลังดีกินดียิ้มสดใสเข้าใจเพศวิถีว่าเป็นสิ่งที่กรมอนามัยนะครับต้องการเร่งสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้เกิดพฤติกรรมสุขภาพที่ดีลดปัจจัยเสี่ยงก่อนเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยเน้นนะครับเข้าถึงข้อมูลสุขภาพมีความเข้าใจสามารถประเมินและตัดสินใจเพื่อดูแลสุขภาพตนเองและคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสมโดยเริ่มเปิดตัวที่เขตสุขภาพที่10เป็นแห่งแรกในภาคอีสานครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณ รองอธิบดีกรมอนามัยนะครับดร.นายแพทย์ปองพลวรปานิครับ
ว่าจานข้าวเรา1จานเนี่ยแบ่งเป็น4ส่วนด้วยกันนะครับ2ส่วนเนี่ยควรเป็นเรื่องของผักผลไม้และอีก1ส่วนนะครับเป็นเรื่องของ โปรตีนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวนะครับเป็นที่เรียกว่า211นะครับ4ส่วนมี2ส่วนเป็นผักผลไม้1ส่วนเป็นโปรตีนอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือเป็นพวกแป้งนะครับ